ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีคำสั่งด่วนสั่งย้ายนายเผด็จ หริ่งรอด ผบ.เรือนจำคลองเปรม จากกรณีการเสียชีวิตภายในเรือนจำของอดีตผู้กำกับโจ้ ภายในห้องขังหมายเลข ห้าสิบ ตึกนอนแดน ห้า เรือนจำกลางคลองเปรม เมื่อช่วงค่ำของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งภายในเอกสารนะคะ มีข้อความระบุว่ากระทรวงยุติธรรมได้มีคำสั่งเลขที่ เจ็ดสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้นายชาญวชิรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำคลองเปรม โดยมีหน้าที่และอำนาจเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ และรับผิดชอบการปฏิบัติราชการของเรือนจำคลองเปรมอีกหน้าที่หนึ่ง และให้นายเผด็จ หริ่งรอด ผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง รักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาเรือนจำคลองเปรม กลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ใช่เป็นการลงโทษ แต่เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในเรือนจำกลางคลองเปรมมีประสิทธิภาพ ตลอดจนเพื่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของขช.ธิติสรรค์ อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ และข้อกล่าวหาที่ถูกผู้คุมทำร้ายร่างกาย เป็นไปด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นธรรมต่อผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมต่อไป จึงเรียนมาเพื่อแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ในส่วนของความคืบหน้ากรณีผู้กำกับโจ้นะคะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดเผยภายหลังการแถลงจับยาเสพติดถึงความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ว่าได้สั่งการให้กรมราชทัณฑ์ให้ความร่วมมือกับตำรวจ และเร่งรัดให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมากรมราชทัณฑ์จะดูเรื่องการสอบสวนภายใน แต่การสืบสวนสอบสวนคดีการตายเป็นเรื่องของตำรวจ เมื่อถามว่ากรณีกระแสข่าวขณะที่ญาติเข้าเยี่ยมผู้กำกับโจ้ ผู้คุมมีการถ่ายคลิปวิดีโอผู้กำกับโจ้โวยวายสติหลุด ตรงนี้มีข้อมูลหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าโดยปกติเรือนจำทุกแห่งมีการบันทึกการสนทนาขณะญาติเข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง แต่หลักฐานทั้งหมดจะถูกเก็บเป็นความลับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านให้สัมภาษณ์กันนะคะ
โดยปกติเรือนจำทุกแห่งเวลาญาติเยี่ยมเนี่ยเราจะมีเยี่ยมเนื่องจากไม่ได้เยี่ยมเผชิญหน้าต้องพูดผ่าน โทรศัพท์ โทรศัพท์เฉพาะหน้านะฮะแล้วก็ได้หลักการได้มีระเบียบว่าต้องขอให้บันทึกการสนทนาไว้ แต่หลักฐานเรื่องการสนทนาทั้งหมดเนี่ย เราถือเป็นความลับต้องได้รับอนุญาตจากคนที่ ญาติที่มาสนทนา แต่อย่างไรก็ดีถ้าเป็นเรื่องที่ผู้บังคับใช้กฎหมายในกระบวนการยุติธรรมเช่นหมายศาลหรือพนักงานสอบสวนหรืออัยการขอเนี่ยเราก็จะให้ความร่วมมือแต่ในการบันทึกไอ้บันทึกที่สนทนาเนี่ยก็เดี๋ยวจะทุกคนจะตกใจว่า กรณีในกระบวนการยุติธรรมเราไม่บันทึกคือกรณีที่ทนายความจะไปสอบสวนเนี่ยเราไม่บันทึกแต่การเยี่ยมญาติเนี่ยเราเราจะมีบันทึกว่าเนื่องจากว่ามีประเด็นปัญหาเรื่องความมั่นคงเรื่องยาเสพติด ซึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่เปิดแต่ว่าถ้ามีเหตุการสำคัญก็จะหยิบมาเปิด